ดีครับ พบกับร้านไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายไฮโลตราดาวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองจานวงเดือนของทางร้านเราบ้างนะครับ จานวงเดือนนะครับ จานวงเดือนเนี่ยครับจะมีอยู่หลายขั้วมากเลยนะครับ ที่ร้านเราทำทุกขั้วครับ ขั้ว 6 ขั้ว 5 ขั้ว 4ทำทุกขั้วครับขั้วเอี่ยวทำหมดนะครับ แต่ที่ อยากจะแนะนำก็คือจะเป็นตัวขั้ว4นะครับขั้ว 4 3 4 3เนี่ยมันจะเล่นหน้า4นะครับหน้า4แล้วก็หน้าลาย ถ้าอยากจะลายก็เป็น 3 ถ้าอยากจะ ตั้ง4ก็เป็น 4 แค่นี้เอง ส่วนอย่างอื่นมันเล่นได้เป็นหน้าลายหมดนะครับมาดูงานครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราตั้ง4นะครับ หัน 5 ออกนะ นี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะดูไม่ทัน4นะครับ นี่นะ หัน 5 ออกนะครับ หัน 5 ออกนอกวง นี่นะครับ4นะครับ ตัวนี้ผมหัน 2 ออกนอกวงนะ เอาง่ายๆเอาหันเอี่ยวก็ได้ หันเอี่ยวออกนอกวงนะ แค่นี้เองครับ วิธีการใช้งานวงจานวงเดือนนะ อันนี้เป็น4นะครับ เนี่ย อันนี้เป็น6เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเล่นหน้าลายนะ เสร็จปุ๊บ เราจะเป็น3ก็ได้ เป็น4บ้าง เป็น3บ้าง อะไรปนๆกัน เราก็รู้ว่าเม็ดเนี้ย ขึ้นอยู่นะครับแล้วเราก็ออก นี่นะ ปุ๊บ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย คืออยากได้หน้าไหน เอาหน้านั้นออกนอกวงเนี้ยหันเนี้ยเป็นเอี่ยว หันเนี้ยเป็น2แต่ส่วนมากลูกค้าที่สั่ง 4 3 จะเล่นหน้า 4 จะหัน 5 หัน 6 นะครับ หันได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหันในขั้วตัวมันเองนะครับ สมมุติอยากได้หน้า 4 หรือหน้า 3 ให้หันอย่างนี้ครับ หันเข้าวงแทนนะครับ โอเค แต่โดยส่วนมากอ่ะเราจะไม่เล่นอย่างอื่น จะเล่นเฉพาะยืน 4 กันนะครับสำหรับขั้ว 4 3 โอเค ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ 0972815281 ID Line ครับ @hilo789 ใส่ตัว A เนี่ย HILO 789 นะครับ ทางร้านลองของให้ดูทุกชิ้น ขายเฉพาะของที่ใช้งานได้จริงนะครับ โอเค จัดส่งให้ครับผม